คลิปนี้จะพาทุกคนมาชมบ้านเดี่ยวหลังใหญ่แบบสี่ห้องนอน สามห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรกันเลยค่ะ แล้วใครจะคิดล่ะคะว่าบ้านในโครงการเขามีดาดฟ้าแบบนี้มาให้ด้วย ไม่ต้องต่อเติมเอง น่าอยู่เหมือนบ้านที่เราอยากได้แล้วสั่งสร้างเองกันเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเย็นๆใกล้หัวค่ำนุ่นจะพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศชมบ้านกันบ้างนะคะ แล้วช่วงนี้ค่ะ ที่โครงการเขามีโปรโมชั่นชมบ้านช่วง midnight ด้วยนะทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเวลาชมบ้านในช่วงกลางวันนะคะนัดชมบ้านช่วงเย็นได้เลยจ้า จนถึงเวลาสองทุ่มกันเลย มาชมบรรยากาศเสมือนเข้าอยู่บ้านจริงๆได้เลยค่ะ แล้วบ้านที่นุ่นจะพาชมในวันนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าถ้าใครได้เป็นเจ้าของโชคดีสุดๆอย่างแน่นอนค่ะ บอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวแรกของบ้านแบบใหม่ล่าสุด New Smart Villa แปลงมุมหลังนี้นะคะ เพื่อนๆไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน ด้วยดีไซน์ของบ้านที่เป็นสไตล์ modern contemporary ทั้งดูสวยหรูดูแพงอยู่สบายสุดๆเลยทีเดียว ด้วยฟังก์ชันที่ออกแบบมานะคะ ให้มีถึงสี่ห้องนอนด้วยกัน มีทั้งพื้นที่ส่วนตัวและพื้นที่ส่วนรวม ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ แล้วทุกฟังก์ชันเขาแบ่งเป็นสัดส่วนเพิ่มความน่าอยู่ได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วเพื่อนๆคนไหนที่อยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้บอกเลยว่าเอาแค่เสื้อผ้ามาอย่างเดียวก็พอค่ะ เพราะที่นี่เขาให้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังไปเลย ตกแต่งให้แล้วจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ ส่วนใหญ่นะคะงานเฟอร์นิเจอร์เขาทำเป็นงาน built-in ทั้งหมดค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่ๆที่ออกแบบให้กับบ้านหลังนี้ เป็น signature ที่มีเพียงแค่หลังเดียวเท่านั้นนะคะแล้วด้วยโทนสีของบ้านค่ะทุกคน บ้านดูอบอุ่นน่าอยู่มากๆเลยนะคะ ที่นี่เขาแต่งวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังไปเลยค่ะ แล้วในห้องนี้นะคะที่เป็น Master Bedroom ค่ะทุกคน น่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วยังเชื่อมโยงกับระเบียงหน้าห้องอีกด้วยนะ ไว้รับลมชมวิวสวยๆแบบนี้เลย บอกเลยว่าบรรยากาศในโครงการนะคะ เงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ ภายในห้องนี้นะคะเขายังมี walk-in closet ให้ด้วยนะคะ จัดเต็มจุกๆให้ไปเลยค่ะ มีพื้นที่จัดเก็บของเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แม้แต่ในห้องน้ำเขาก็ยังมีงานดีไซน์สวยๆให้อีกด้วยค่ะ ไปชมกันต่อเลยค่ะ กับดาดฟ้าสวยๆที่เด็ดของบ้าน Smart Villa หลังนี้เลย พื้นที่กว้างขวางแบบนี้เลยค่ะทุกคน เปิดชมโครงการทุกวัน นัดชมโครงการก่อนได้ค่ะ